เย็นตาโฟก็มีเต้าหู้เลือดปลาหมึก ลูกชิ้นปลากุ้งหือกล้วย แต่เราก็ใส่เรียกว่าใส่หลากหลายแล้วชามละ30 บาทเหมือนกับของเรามันเข้มข้นอยู่แล้วเพราะส่วนมากเราก็เคี่ยวเองทั้งนั้นน่ะแม้แต่น้ำมันที่ขายเราก็ต้องกลางคืนก็เจียวเองเย็นตาโฟเจ๊เกียว52 ปีชามละ3แล้วก็5 3 บาท 5 บาท 10 บาท 20 25 30ส่วนมากก็กินเย็นตาโฟนี่เป็นหม้อน้ำซุปสำหรับมาใส่ก๋วยเตี๋ยวเหมือนกับมันมี2หม้ออีกหม้อหนึ่งอยู่นี่อีกหม้อหนึ่งอยู่ข้างหลังใช่น้ำซุปสำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยวมันก็ต้องหลายอย่างมารวมกันอ่ะถ้ารสชาติใช่ไหมมันก็ต้องเคี่ยวขึ้นมาแล้วก็อย่างหนึ่งแล้วก็มาบวกกับหลายอย่างก็ส่วนมากที่ร้านนี้ก็ร้านเย็นตาโฟ บะหมี่ส่วนมากจะขายดี เพราะบะหมี่เราไม่เคยเอามาเยอะ มันก็8 ชามบางคนมากที่สุดก็เกือบ10 ชาม ตอนเช้าก็ เจียวกระเทียม เหมือนกับส่วนมากเราทำเองทั้งนั้นน่ะ แทบยังไม่ต้องไปซื้อกับข้าวเหมือนกับ ซื้อวัตถุดิบมาแต่ส่วนมากเราก็ทำเอง
ทุกอย่างทำ
มันถึงออกมาแบบเข้มข้นน่ะ เย็นตาโฟก็มีเต้าหู้เลือดปลาหมึก ลูกชิ้นปลากุ้งหือกล้วย แต่เราก็ใส่เรียกว่าใส่หลากหลายแล้วชามละ30 บาทแต่ส่วนมากพวกปลาหมึกเราจะไม่เคยแยกเพราะว่าเราไม่เคย มีปัญญาที่แบบเหมือนกับว่าหั่นรสแช่เราไม่มีเวลาอย่างนี้ถึงจะไม่ได้ขาย ไอ้พวก แยกพวกนี้ นอกจากคือกล้วยเกี๊ยว น้ำซุปอ่ะบางทีเราก็มีแยกออกมา ร้านของเรานะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ก่อนเที่ยงอ่ะถึง 4:30 น.หยุดวันอาทิตย์วันหนึ่งอยู่ถนนจันทน์ ซอยเอถนนจันทน์24 ซอยเย็นจิตแยก3เปรี้ยวปากรีวิว